พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ซุปมะเขือเทศนะครับเป็นซุปที่สีสวยอร่อย แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการนะครับเขานิยมเสิร์ฟมากับกริลชีสแซนด์วิชนะครับเพราะว่าเวลาเสิร์ฟคู่กันนะครับก็จะทำให้อิ่มท้องมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญทั้งซุปมะเขือทั้งกริลชีสแซนด์วิชนะครับมีวิธีการทำที่ไม่ยากครับสูตรนี้นะครับเราจะเสิร์ฟกับเบคอนครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเอาหม้อนะครับตั้งความร้อนครับใช้ความร้อนอ่อนๆนะครับผมแล้วเราจะนำเบคอนเนี่ยลงไปรวนให้น้ำมันของเขาออกมาครับในขณะเดียวกันนะครับซอยหอมใหญ่ครับกระเทียมหนึ่งกลีบครับ ตอนนี้นะครับเบคอนของพลเริ่มกรอบแล้วอ่ะปิดไฟครับเราจะตักเฉพาะส่วนของเบคอนนะครับตักออกมาพักในตะแกรงนะครับส่วนของน้ำมันนะครับเราตักออกมาเล็กน้อยนะครับผมเราจะให้เหลือแค่ประมาณแค่สองช้อนชาพอแล้วนะครับเอาละครับเราจะใส่หอมและกระเทียมลงไปนะครับตั้งไฟต่อครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับผัดให้หอมของเราเนี่ยนุ่มดีหอมเนี่ยก็จะทำให้ซุปของเรามีความหวานนะครับในการทำซุปมะเขือเทศนะครับง่ายมากเลยเราใช้มุติโพป้าตัวนี้นะครับจะเป็นมะเขือเทศบดละเอียดนะครับทำจากมะเขือเทศที่มาจากอิตาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการปรุงรสใดๆทั้งสิ้นแต่มะเขือเทศโปป้าตัวเดียวเนี่ยนะครับสีอาจจะไม่สวยดังนั้นเราต้องมีตัวช่วยครับตัวช่วยของเราก็คือมะเขือเทศบดละเอียดชนิดเข้มข้นนะครับหลายๆคนก็จะเรียกว่า tomato paste นะครับซึ่งตัวนี้ครับเมื่อก่อนก็จะมีเพียงแค่แบบกระป๋องณวันนี้นี่มีแบบหลอดด้วยข้อดีของแบบหลอดก็คือว่าเปิดใช้แค่ไหนก็บีบออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ปิดได้เลยสีของเขาเนี่ยแดงสวยมากครับใช้ไม่มากนะครับปกติแล้วเราใช้ในการแต่งสีแต่งรสให้เข้มข้นขึ้นในซอสในสตูในซุปนะครับ non จี เอ็ม โอ ไม่มีสารเติมแต่งแล้วก็ไม่มีสารกันบูดครับเนื้อสัมผัสของเขานะครับจะเข้มข้นมากทีเดียวแล้วก็เนียนเพราะว่าอะไรครับไม่มีส่วนของเปลือกไม่มีส่วนของเมล็ดนะครับลองจินตนาการดูนะครับมะเขือเทศห้ากิโลครึ่งผลิตเป็นมะเขือเทศบดละเอียดชนิดเข้มข้นตัวเนี้ยหนึ่งกิโลครับผัดหอมให้สุกใสนะครับเราจะได้ความหวานตามธรรมชาตินะครับนี่นะครับนุ่มขึ้นแล้วเราจะใส่ตัวมะเขือเทศบดละเอียดเข้มข้นก่อนนะครับใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผมนี่นะครับบีบแบบนี้เลยนะฮะจะเห็นเลยนะครับว่าสีสวยมากทีเดียวใส่ลงไปผัดเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วมะเขือเทศโปป้านะครับใส่ตามลงไปเลยครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำนะครับซึ่งน้ำสะอาดเนี่ยครับเราใส่ลงไปในกระป๋องนะครับจะได้เป็นเหมือนการล้างมะเขือเทศส่วนที่ยังติดติดอยู่ในกระป๋องนะครับให้หลุดออกมาที่เราต้องใส่น้ำลงไปเพิ่มนะครับเพราะว่าในระหว่างที่เราเคี่ยวเนี่ยน้ำก็จะระเหยออกไปด้วยนะครับพอตัวซุปของเราเดือดลดไฟลงนะครับเราจะเคี่ยวเขาเป็นเวลาสิบห้านาทีแล้วก็คนเป็นระยะนะครับในระหว่างนี้นะครับสิบห้านาทีเดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนประกอบของกริลชีสแซนด์วิชที่เราจะใช้รับประทานคู่กันนะครับกริลชีสของเราวันนี้จะพิเศษนิดนึงเพราะว่าเขาจะโดดเด่นด้วยรสชาติของมะเขือนะครับพลจะทา มะเขือเทศบดละเอียดชนิดเข้มข้นนะครับทาบางๆที่ด้านในครับ พอเราทาเนยด้านนอกเสร็จนะครับเราสามารถนำไปเสียบบนกระทะนะครับทีละด้านหรือถ้าเกิดใครมีเครื่องทำแซนด์วิชยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เลยครับ กลับมาที่ซุปของเรานะครับครบสิบห้านาทีแล้วนะครับปิดไฟได้เลยครับเดี๋ยวเราจะบดให้เนียนแล้วก็ปรับรสด้วยเกลือก็เป็นอันเรียบร้อยครับซุปมะเขือเทศตัวนี้สีสวยนะครับนอกจากความหวานของมะเขือเทศนะครับเราก็เสริมด้วยกระเทียมเสริมด้วยหอมใหญ่ที่เราผัดจนหอมนะครับกับน้ำมันเบคอนครับผม ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับโดยรวมใช้เวลาไม่นานส่วนประกอบก็ไม่เยอะนะครับถือเป็นหนึ่งมื้อที่มีคุณค่าทางโภชนาการอิ่มท้องแน่นอนลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ